ชายเฒ่าที่สะพาน ชายเฒ่า สวมแว่นตาขอบเหล็กและเสื้อเปื้อนฝุ่นมอมแมม นั่งอยู่ริมถนน มีสะพานโป๊ะข้ามแม่น้ำ รถคาร์ รถบรรทุก ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กพากัน ข้ามสะพานนี้ รถคาร์ลากโดยล้อ กวัดกวัดแกว่งแกว่งขึ้นจากสะพานไปบนฝั่งสูงชัน พร้อมด้วยมีทหารจำนวนหนึ่งช่วยผลักที่ก้านล้อรถบรรทุกขึ้นได้อย่างสบายๆและแล่นออกหน้ารถคาร์ทและผู้คน ชาวชนบทค่อยๆก้าวขา ในขี้ฝุ่นลึกถึงตาตุ่ม แต่ชายเฒ่า นั่งนิ่งตรงนั้นโดยไม่ขยับเขยื้อนเขาอ่อนเพลียแทบขาดใจ จึงไม่สามารถเดินต่อไปอีก ข้าพเจ้ามีหน้าที่ข้ามสะพาน ไปสำรวจตรวจตาตามที่ ห่างจากหัวสะพานเป็นระยะทางช่วงหนึ่งและค้นหาว่าตรงจุดใดข้าศึกได้คืบหน้าเข้ามาหลังจากทำหน้าที่ ข้าพเจ้ากลับมาที่สะพาน ขณะนี้มีรถคาร์ทไม่กี่คันแล่นข้ามและมีผู้คนเดินเพียงไม่กี่คนแต่ชายเฒ่ายังคงอยู่ที่นั่น ลุงมาจากไหนข้าพเจ้าถามเขา จากซานคาร์โลส เขาพูดและยิ้มนั่นเป็นเมืองเกิดของเขาเขาจึงยินดีเอ่ยชื่อนี้และยิ้ม ผมเป็นคนดูแลสัตว์เขาอธิบายอ๋อข้าพเจ้าพูดทั้งๆไม่เข้าใจดีนัก ครับ เขาพูด ผมอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลสัตว์ ผมเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากเมือง ซานคาร์โลส รูปร่างหน้าตาของเขาไม่เหมือนคนเลี้ยงแกะหรือคนเลี้ยงวัวข้าพเจ้ามองดูที่ เสื้อสีดำซึ่งมอมแมมด้วยขี้ฝุ่นของเขาใบหน้าสีเทา เปื้อนขี้ฝุ่นของเขาและ แว่นตาขอบเหล็กของเขา แล้วพูด มันเป็นสัตว์อะไร สัตว์ต่างๆเขาพูดแล้วโคลงหัว ผมต้องทิ้งมันข้าพเจ้าเฝ้าสะพานและเมือง อีโบเดนตาซึ่ง ภูมิประเทศคล้ายๆแอฟริกาพลางสงสัยว่า เมื่อไหร่หนอเราจึงจะเห็นข้าศึกเสียทีตลอดเวลาได้แต่เงี่ยหูฟังเสียงที่จะดังขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งส่อแสดงว่าจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยังไม่รู้แน่ว่าเป็นอะไร ชายเฒ่ายังคงนั่งอยู่ที่นั่น มันเป็นสัตว์อะไรนะข้าพเจ้าถาม มีสัตว์อยู่3ชนิดด้วยกันเขาอธิบายมีแพะ2ตัวแมวตัวหนึ่งและนกพิราบ4คู่ ลุงต้องทิ้งมันหรือ ข้าพเจ้าถาม ครับ เพราะปืนใหญ่เป็นสาเหตุ ร้อยเอกบอกผมว่าไปเสียไม่งั้นจะโดนปืนใหญ่ ลุงไม่มีครอบครัวหรอกหรือ ข้าพเจ้าถาม จ้องไปทางปลายสุดของสะพาน ซึ่งมีรถคาร์ท 2-3 คันกำลังแล่นลง มาจากฝั่งสูงของแม่น้ำไม่มีครับเขาพูด มีแต่สัตว์ที่ผมบอกแน่นอนครับแมวจะเอาตัวรอดได้แมวจะดูแลตัวเอง แต่ผมกะไม่ถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก่สัตว์อื่นๆลุงถือหางการเมืองฝ่ายไหน ข้าพเจ้าถาม ผมไม่สังกัดการเมืองฝ่ายไหนทั้งนั้นเขาพูด ผมอายุ76ปีแล้ว ผมเดินมา รวมหมด12กิโล ผมรู้สึกว่าเวลานี้จะเดินต่อไปอีกไม่ไหว ที่นี่ไม่เหมาะที่จะมาหยุดพักข้าพเจ้าพูดถ้าลุงเดินไม่ไหวขึ้นรถบรรทุกทหารไปที่ถนน มีทางแยกไป ตอโตซา ก็แล้วกัน ผมจะคอยสักพักเขาพูด แล้วผมจะไป รถบรรทุก ไปที่ไหนครับ ไปทางบาร์เซโลนา ข้าพเจ้าบอกเขา ผมไม่รู้จักใครทางนั้นเขาพูดแต่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่ง เขามองข้าพเจ้าด้วยนัยตาเหม่อมองและอ่อนละหวย ครั้งแล้วพูดเพื่อให้ใครสักคนช่วยแบ่งเบาความกลุ้มใจของเขา แมวจะเอาตัวรอดได้ผมแน่ใจครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงแมวแต่สัตว์อื่นๆคงจะแย่คุณเห็นว่าสัตว์อื่นๆจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ต้องห่วงมันคงจะช่วยตัวเองให้ปลอดภัย คุณเห็นอย่างนั้นหรือครับแน่นอนข้าพเจ้าพูด มองดูฝั่งแม่น้ำด้านอยู่ไกลซึ่งตอนนี้ ไม่มีรถคาร์ท แต่มันจะช่วยตัวเองได้อย่างไรกัน เมื่อโดนปืนใหญ่ยิงผมเองยังได้รับคำสั่งให้ทิ้งบ้านเพราะอ้ายปืนใหญ่นี่แท้ๆลุงเปิดกรงนกพิราบไว้หรือเปล่าข้าพเจ้าถาม เปิดครับถ้างั้นมันจะบินไป ครับ มันจะบินออกไปแน่ๆครับแต่สัตว์อื่นๆบอกไม่ถูก ทางที่ดีเห็นจะต้องเลิกคิดถึงสัตว์อื่นๆเขาพูด ดีแล้วที่ลุงหายห่วง ผมเห็นจะไปเสียทีข้าพเจ้าเร่งเร้า ลุกขึ้นลองเดินดูเดี๋ยวนี้หน่อยสิลุง ขอบคุณ เขาพูดและลุกขึ้นยืนโซเซ แล้วถอยหลังนั่งกระแทกลงบนขี้ฝุ่น ฉันเป็นคนดูแลสัตว์ เขาพูดเสียงเศร้าๆ แต่ไม่ได้พูดแก่ข้าพเจ้า ฉันเพียง แต่เป็นคนดูแลสัตว์ ไม่มีทางช่วยเขา เป็นวันอีสเตอร์ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ และพวกฟาสซิสต์กำลังเคลื่อนกำลังมาสู่อีโบเดลต้า เป็นวันอากาศสลัวและเมฆหนาแน่นอยู่ในที่ต่ำ เรือบินของพวกฟาสซิสต์จึงไม่ขึ้นทำงาน มีความจริงอยู่ว่าแมวรู้จักวิธีดูแลตัวของมัน ซึ่ง นับได้ว่าเป็นโชคดี เหนืออื่นใดของชายเฒ่า